ดูกันนะคะ ตามอัธยาศัย แต่ถ้ามันยาวเกินไปก็ต้องขออนุญาตแบบคัดคัดบ้างนะคะ
ค่ะ
จัดไปเลยค่ะพี่กันกับพี่ฤทธิ์นี่พี่กันรอแล้วเดี๋ยวพี่ฤทธิ์มาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออสังเกตว่าช่วงนี้พี่กันจะดูหน้าอกใหญ่ๆใส่เสื้อ
อ๋อพอดีผมไปทำนมมาครับ ครับ
หมอไหนคะ
ผมเราเล่นออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับ
ก็เลยดูแบบโชว์หุ่น
ดูล่ำๆนิดนึงครับ
ค่ะเพราะว่าตั้งใจ
ตั้งใจ ไม่ใช่ ก็คือผมออกกำลังกายเยอะครับช่วงนี้เข้าฟิตเนสบ่อยแล้วก็ดูแลสุขภาพเพราะว่าเรารู้สึกว่า พอพอเราได้ถ่ายหนังสืออะไรเงี้ยแล้วมันร่างกายมันดีขึ้นแล้วก็ไม่อยากทิ้งมันไปให้มันให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิม
อืม อ่าก็เลยอาจจะเห็นโชว์นู่น
ไม่โชว์เยอะหรอกครับมันก็อะไรที่เรารู้สึกว่ามันมันแต่งตัวแล้วมันดูใส่เสื้อดูดีขึ้นก็ก็ลองหาเสื้อที่ใส่เหมาะกับเราในช่วงนี้
อย่างเขื่อนมันก็โชว์หนักมากเนาะไฟเดย์อ่ะ
ใส่เสื้อกล้ามปกติไปเที่ยวพอผมใส่เสื้อแขนสั้นธรรมดานะคนก็ว่าอีกว่าเนี่ยทำไมแต่งตัวมิดชิดจังเลย
อ่า
พอใส่เสื้อกล้ามก็หาว่าแบบโชว์มากไปอีกอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว
เออแล้วจริงๆวนยังไงคะถอดหมดเลย
แบบนี้ฮะเหมาะสมแล้วครับใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อกล้ามไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อน
อืม ค่ะ อืมค่ะแต่ล่าสุดเห็นกิจกรรมตีกอล์ฟทำอะไรคะตีกอล์ฟ คือ
ๆคือคือที่บ้านเนี่ยมันมีไม้อยู่ครับแต่ว่าคือผมเนี่ย เคยได้มีโอกาส
อืม
ฝึกมีมีโปรทีมชาติไทยมาฝึกให้ตั้งแต่ช่วงประมาณป ห้า นะครับป
อืม
ห้า แล้วก็แบบไม่ได้เล่นเลยคือห่าง
โอ้โปรทีมชาติเลย
ใช่ครับห่างนานมากแล้วก็กลับมาฟื้นมาลองจับเองดูอีกครั้งหนึ่งก็ก็แรกๆก็ยังตีไม่ค่อยโดนนะเพราะว่าลืมไปนานแล้วลืมวงไปแล้วแต่ว่าพอฟื้นมาก็เริ่มเริ่มเริ่มจำได้
ค่ะ ค่ะนี่คือจะไปแข่งอะไรที่ไหน
ไม่แข่งครับออกกำลังกายเฉยๆคือเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
<laughs> ค่อนข้างที่จะเป็นคนทักษะกีฬาเอ่อกีฬาดีนะครับคือจับอะไรก็จะแบบมีพื้นฐานแล้วก็ค่อนข้างจะเร็วในในทุกๆกีฬา
อ่า อืม ค่ะ ทำได้ทุกอย่าง
ไม่ทุกอย่างหรอกครับก็ก็บางอย่างก็ไม่ได้
อืม
แต่ว่าก็ ก็ชอบนะครับเป็นกีฬาหนึ่งที่ชอบรู้สึกว่าพอตีปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบเออไหล่มันจะใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้ดูแลให้ตัวเราใหญ่ขึ้นด้วยอะไรเงี้ยฮะ
หน้าอกอ่ะพี่ฤทธิ์เสร็จยังคะพี่ฤทธิ์บีบอยู่
ครับ
เขาบีบอยู่
ไป ไปร่วมไปร่วมเฟรมไปร่วมเฟรม
ครับวันนี้ก็
โอ้โห
โหต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผมรอคอยมาทั้งชีวิตเลยนะฮะ
ครับขอบคุณมากฮะ เขาทำ
เออ
ผมทำงานอยู่นะครับ
ค่ะอ่ะค่ะทางนู้นค่ะอ่ะก็
ครับผม
เป็นไงได้เจอเพื่อนนิดนึง
ครับ
เฉียด
เมื่อกี้นี้คือมามางานเดียวกันนะ
สายที่เดียวกัน
มหกรรม เอ่อที่เดียวกันมหกรรมโคมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่เก้านะครับผมที่โคราชก็
ค่ะ อืม
ของการเนี่ยเป็นบูธเมืองไทยประกันชีวิต
อ่า
ของลิศเป็นบูธ
อ่าอีออน
อ่านะครับก็มาร่วมงานนะครับแล้วก็ลิศออกโชว์งานต่อกันพอดีก็เลยแบบได้มีโอกาสทักทายกัน
ค่ะ จริงๆอะคิว โอ้ยคิดถึงเพื่อนไหมคะอืมค่ะคิดถึงความฟินความจิ้น
คิดถึงมากคิดถึงมากนะฮะ คิดถึงความฟินครับผมก็เป็นห่วงเวลาอยู่ว่าตอนนี้เขาจะเวลาจำกัดนะงานพวกนี้แต่ว่าลิศจะเป็นคนที่พูดมาก
ค่ะ
ก็อาจจะต้องตัดเพลงทิ้งถ้าเกิดพูดมากเกินไป
ค่ะ อืมอ่ะเรื่องเรานิดหนึ่งละครจะจบแล้ววันจันทร์นี้
ใช่ครับผมก็คงคิดถึงกันนะเพราะว่าเพราะว่าก็ติดตามมาเป็นระยะเวลาประมาณเดือนสองเดือนนะครับที่ผ่านมาก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวของความเข้มข้นที่เกิดขึ้นในบัลลังก์เมฆแล้วก็แง่คิดต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ก็
ค่ะ อืม
รู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆละครทุกคนที่ติดตามละครบัลลังก์เมฆมาตลอดนะครับผมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนได้ได้แง่คิดต่างๆจากเรื่องนี้
ห้องห้องน้ำไปทางไหนนะครับห้องน้ำห้องน้ำ
พี่ฤทธิ์เริ่มเพลงเสร็จยัง
ห้องน้ำไปทางไหนนะฮะ
เสร็จแล้วฮะ
ห้องน้ำ
ยังเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอคุยกับแป๊บนึงคิดถึงคิดถึง
จะไปห้องน้ำจะไปห้องน้ำ อ๋ออะไรครับครับอะไร
นะครับรู้สึกไงกับภาพที่หลุดออกมาเป็นภาพที่เดินกันสองคนที่เมื่อวานคุณส่งให้ผมดู
ไอ้กัน
ภาพอะไรอ่ะ
ไอ้กัน ไม่คุยด้วยแล้ว
ไม่ใช่ ภาพหลุดฤทธิ์ไง
อ๋อภาพหลุดลิสอ๋อโอเคภาพหลุดลิสภาพหลุดลิส
นี่ยังไม่ได้บอกใครเลย
ลิทำอะไรนะ
ก็ไปคิดถึงเรื่องพี่ซะแล้วอ่ะ
พี่กัน ไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้
พออะไรที่กูบอกว่าเป็นความลับเนี่ยมึงไม่เคยเลยนะ
อย่าอย่าตีกันค่ะ
ครับ
นิดนิดนึงเออ คือไม่เจอกันนานตั้งแต่คอนเสิร์ตเนาะ
ครับติดตามอยู่นะวันเกิดวันเกิดงานวันเกิดที่มีพี่ไอซ์ไปร่วมงานวันเกิดด้วย
อ๋อไม่เจอ อ๋อครับครับ
ชื่นชอบมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ เรามาตามหน้าที่ครับเขาทำตามหน้าที่ฮะ
เอาคือไม่เจอเอาคิดถึงกันไหมคิดถึงนี่เพื่อนเจ็บมือเห็นป่ะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นไรอ่ะ
ดูดูหน่อยเลือดเลือดออก
ไม่ใช่ <laughs> เป็นไรอ่ะ
ไปตีกอล์ฟมา
งูกัดงูกัด
ตีไงให้เป็นอย่างเงี้ย
ไม่คือพอพอไม่จับไม่จับนานใช่ป่ะเพราะว่าเราจับเงี้ย
ตีภาษาอะไร อืม
มันจะทำให้มือที่มันซูเปอร์ซิสกันอ่ะ
อ๋อ
มันจะทำให้พองได้
อืมอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองปุ๋ยบ้าเอ้ย
ไม่ พี่ฤทธิ์อะ
ครับ
ไม่ค่อยเจอกัน
ไม่ค่อยเจอฮะ เนี่ยตอนแรกวันนี้จะไปหาแล้ว
อ้ายกำลังจะจูบกันพอดีเลยจบ จบ อุ้ยเล่ามาตั้งนาน
โอ้ยไม่
เธอจำไว้นะตรงเนี้ยมาร์กไว้นะเดี๋ยวไว้ดูวันหลังต่อ
ลิ จริง